สุมังคเลิศลำสิทธิเดชลือซ่า หน้าโถสุดยอดย่านไตเกลสวัสดีนอมในถ้ำพุทธบาท คุณพยกใส่เก่าชุลีวายอยู่สูงยาม ขอ กราบนอบน้อม ต่อสถานที่ อันเป็นสถานที่ธรรมสังเวช ธรรมสถาน บารมีของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ซึ่งสถานที่มองนี้มื้อนี้พาท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมรับฟังในช่อง บุตรดาเรดิโอในช่อง ไต้ฟ้าอีสานเขียว และก็ในช่องสืบสารตามร้อยถ้ำปฏิปทา พระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ณสถานที่ด้านหลัง บรรดา ญาติโยมผู้ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นพุทธมณฑลของจังหวัดขอนแก่น นะที่ได้นำเสนอไปในเมื่อหลายคลิปที่ผ่านมา ส่วนณสถานที่ณตรงนี้ นะครับส่วนออยู่ทางด้านด้านด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็น สถานที่ เตาเผา นะเชิงตะกอน สถานที่เฮาได้ นำสรีระสังขารของ พระเทพวิทยาคม หรือว่าหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับได้นำมา ประกอบพิธี ถวายเพลิงหรือว่าพระราชทานเพลิงศพ หลังจากที่ หลวงปู่คูณ ได้ถึงแก่การมรณภาพ อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแล้ว ตามพินัยกรรมที่หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ นะครับเทพเจ้าด้านขุนทด ดังที่บรรดาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั่วทั้งประเทศทั้งพื้นแผ่นดินไทยและพื้นแผ่นดินลาวก็ดีและก็ต่างประเทศก็ดีได้ฮู้ได้ทราบ ว่าในความประสงค์เจตจำนงมุ่งหมายของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ ได้มีความประสงค์ที่จะ บริจาคกายสังขารเพื่อให้นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้มาเรียนรู้ ในระบบกายสังขารของมนุษย์หลังจากที่นักศึกษาเรียนรู้แล้วนะครับ ทาง คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้นำร่าง สังขารสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับมาประกอบพิธีพระราชทานเพลิงณสถานที่หลังพุทธมณฑล จังหวัดขอนแก่นแห่งนี้นะครับซึ่ง ดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นี่ก็คือ เตาเผาเชิงตะกอนเป็น หลักธรรมข้อธรรม ข้อสุดท้ายที่หลวงพ่อคูณปริสุทโธได้แสดงต่อศิษยานุศิษย์ ให้ได้ฮู้ได้เห็นถึงการบ่จีรังยั่งยืนของชีวิตของมนุษย์คนเฮา นะให้พี่น้องได้เมืองหรือว่าบรรดาญาติโยมผู้ที่ติดตามรับชมในช่องอ่าต่างๆที่ได้ได้กล่าวมาต้นคลิปแล้วนะอยากที่จะมาร่วมสักการะ ที่อยากเดินทางมาสักการะสถานที่มาปลงธรรมสังเวชณสถานที่แห่งนี้หลังพุทธมณฑลจังหวัดขอนแก่นนะครับสามารถเดินทางได้ เป็นด้านหลังของพุทธมณฑลนะมีพระปางลีลาองค์สีดำตั้งเด่นเป็นสง่าตั้งแต่การตา บรรยากาศด้านหลังพุทธมณฑลนะ นี่น้องน้ำมีสาบัว เป็นบรรยากาศที่หาชมได้ยากเป็นบรรยากาศที่ถึงแม้นว่าจีเป็นที่โล่งแจ้งแสงแดดแห้งแต่ตรงนี้ก็เย็น เย็นด้วยแรงบารมีธรรมของหลวงพ่อคูณย้อนไปเมื่อปีที่ทางคณะนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมกับศิษยานุศิษย์ชาวจังหวัดนครราชสีมาชาวจังหวัดขอนแก่นและกะ ของระดับประเทศไทย ได้มาร่วมกันทรงสักการ ในงานพระราชทานเพลิงศพสรีระสังขารในในข้าววารานัน พื้นที่กว้างๆตรงนี้เต็มไปด้วยประชาชนพุทธศาสนิกชนพ่อค้าประชาชนทั้งหลายพร้อมด้วยพระสงฆ์องค์เณร นะครับได้มาร่วมณตรงนี้มากหน้าหลายตาถือว่ามืดฟ้ามัวดินเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำอีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่นสุดท้ายก็ฝาก คุณโยมผู้ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถวายเป็นกำลังใจ ในการที่จะได้เฮ็ดคลิปสถานที่ต่างๆให้พี่น้องได้รับชม